สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกับผม ATrader นะครับ และนี่คือรายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับ ในช่วงของ Top eleven วันนี้นะครับ มีเพื่อนๆคอมเมนต์กันเข้ามาว่าอยากให้เล่นทัวร์แชมเปี้ยนนะครับ ก็วันนี้ก็เลยจัดให้เพื่อนๆนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมคลิปของผม แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาว่าอยากให้ผมทำอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ ยินดีครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำประเด็นไหนคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับ เอาละครับสำหรับกิจกรรมทัวร์แชมเปี้ยนนะครับ ก็จะ เพื่อนๆก็จะเห็นนะฮะอยู่หน้าแรกนี่เองนะครับ ก็กดเข้าไปดูนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาเล่นนะครับ ก็จะมีสิทธิ์ได้รับของรางวัลมากมายเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทเค็นไม่ว่าจะเป็นกล่อง สีเขียวสีฟ้าสีแดงนะครับ แล้วก็มีตราสัญลักษณ์มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆต้องไปเตรียมทีมก่อน เตรียมทีมให้พร้อมก่อนนะครับ กดเข้าไปที่ทีมนะครับ เพื่อนๆก็จะไป เตรียมทีมให้พร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเติมกล่องสีฟ้า เติมกล่องสีเขียวให้เต็มนะครับ แล้วก็จัดทีมชุดที่ดีที่สุดนะครับ นะฮะส่วนแท็กติกอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จัดจัดมาอย่างนี้นะครับ แท็กติกนะครับสำหรับรับทีมที่แข็งแกร่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อพร้อมแล้วก็กดเข้าไปที่ หน้ากิจกรรมเลยนะครับ ที่กิจกรรมของทัวร์แชมเปี้ยนนะครับ พอเรากดเข้ามานะครับ จะมีปุ่มด้านขวาให้เข้าร่วมนะครับ ก็จะเข้าร่วมฟรีได้สองครั้งนะครับ ก็เข้าไปเลยครับ นี่ครับ ก็จะมีรายละเอียดนะครับ ภาพรวมให้เราได้ดูนะครับ ได้รายละเอียดมากๆ ก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ นะครับ พอเข้ามาปุ๊บนะครับ ก็จะมีไตเติลนิดหน่อยครับ กดผ่านไปได้เลยนะครับ รอบแรกนะครับ เราจะเจอกับทีมนี้ครับ บาร์เซโลนาสปอร์ติ้งนะครับ ความสามารถก็ประมาณ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ของรางวัลที่จะได้รับก็เป็นกล่องนะครับ กล่องสีเขียวนะครับ กับกล่องสี ฟ้านะครับ กล่องสายฟ้า ขวัญกำลังใจนะครับ สองกล่องนะครับ ก็เล่นเลยครับ เข้าไปเล่นเลย พอเข้าไปเล่นในเกมนะครับ เกมก็จะพาเราไป นะฮะ เข้าไปในการแข่งขันนะครับ อันนี้ก็ไปเล่นที่บ้านของ บาร์เซโลนาสปอร์ติ้งนะครับ เดี๋ยวผมขอขยาย ขึ้นอีกนิดนึงนะครับ จะได้เห็น อ่า ชัดๆนะครับ เอาละครับ เริ่มเกม เสื้อสีคล้ายกันมากเลยอะ ของเราเป็นเสื้อสีน้ำเงินจางๆครับ ของเราของเขาสีน้ำเงินเข้ม แหมผู้จัดการทีมเข้ามาดูด้วยครับนี่ผู้จัดการทีมเขาก็มา โอเคครับไม่ได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องของผู้สนับสนุนผู้จัดการนะครับแต่ว่าเขาอาจจะได้เปรียบในเรื่องของที่ว่าเขาเป็นเจ้าบ้านหรือเปล่า ไม่นะไม่ไม่ไม่ได้เปรียบ เอาละครับบอสโควิด บอสโควิดขึ้นทางขวามาที่คอเอียม คอเอียม โอ้ลูกนี้ โดนสกัดออกไปได้ครับ แล้วก็เป็นทางฝั่งของเขาบุกขึ้นมาบ้างครับ เอาแล้วครับ เราขึ้นมาที่หอมรัดครับหอมรัดมาที่คอเอียม คอเอียม ปั๊บ ขึ้นมาทางขวาครับคอเอียมมาที่จตุรพัฒน์จตุรพัฒน์ลูกนี้โอ้โหโดนสกัดนะครับ ลูกนี้เขาเปิดขึ้นมาบุกขึ้นมาเหมือนกันตรงนี้เราโต้กลับทันที มาเอมมาเอมมาจตุรพัฒน์หลุดหลุดแล้วครับหลุดแต่ออกขวายิงโอ้โหเรียบร้อยครับเรียบร้อยบอกได้เลยครับลูกนี้ เชื่อขนมกินได้ครับสำหรับจตุรพัฒน์ มาที่กวินครับ กวินส่งคืนไปวงบุตรดี มาที่ควิน ควินขึ้นมาทางซ้ายครับผม เปิดเข้ามา ลูกนี้โดนสกัดออกมาได้นะครับโดยกองหลังของบาร์เซโลนานะครับ ลูกนี้ ตัดได้นะครับ พงศอมาที่หอมรัดกลับมาที่พงศออีกครั้งหนึ่ง เอมมากโอ้โหโดนลุมสองครับเอมมากเอมมากโดนลุมสอง นะครับไปไม่ ไปไม่ได้ครับ ลูกนี้อาร์เซ่ไปทำฟาวล์นะครับ คาสติโลครับ ทีม บาร์เซโลนานะครับคาสติโลบาดเจ็บครับกองหน้า ต้องมีการเปลี่ยนตัวนะครับ บาดเจ็บเล่นต่อไม่ไหวครับ เอาละครับอาเซ่ขึ้นมาที่เอ็มมาก เอ็มมาก เป็นจรุนชัยจรุนชัยออกไปทางขวาบ้าง มาจตุรพัฒน์จตุรพัฒน์ แหวกอยู่โอ้โห ไปไม่รอดครับเจอหมายเลขสิบแปดด้วยกัน เวกัส ลูกนี้เวกัสตัดบอลได้ กลับมาที่กอดิลิก กอดิลิก กอดิลิกลูกนี้โอ้โหลูกนี้โอ้โหครับ ลูกนี้ เช็คล้ำหน้าช่วยไม่ได้ครับ นาทีที่สามสิบเก้าครับ พงศอได้บอล พงศอออกมาที่ควิน ควินจ่ายคืนให้ไหมให้ไหมควินขึ้นมาทางซ้าย พงศอพงศอหลบโอ้โหครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยพงศอยิง ขึ้นนำไปแล้ว สองศูนย์ จรุนชัยมาที่หอมรัตน์นาทีที่สี่สิบ หอมรัตน์กลับไปจรุนชัยจตุรพัฒน์ออกไปที่คอเอี่ยม คอเอี่ยมขึ้นมาทางขวา ขึ้นมาทางขวามาเห็นแล้วครับเห็นกองหน้าแล้วควิน วงบุตรดีใจมาให้โอ้ลูกนี้ <tsk> วอลเล่ข้ามคานออกไปครับ เอาแล้วครับมาอยู่ที่คอเอียมคอเอียมกลับมาหอมรัดบอลอยู่ที่แดนกลางครับสู้กันที่แดนกลาง เอามาที่คอเอียมคอเอียมแตะหลบโอ้โห ไม่ผ่านกองหลังครับ หมดเวลา ในครึ่งแรกนะครับ สอกิดิบ เอฟ ซี นะครับ ก็ ยังนำอยู่นะครับต่อครึ่งหลังกันเลยครับพงศอ พงศอมาที่กวิน กวิน ควินหลบอยู่ควินล็อกหลบอยู่กลับมาควินกลับมาที่พงศอเอมมากโอ้โหเอมมากลูกนี้ช้าครับ โดนสกัด เอมมากอีกครั้งหนึ่ง ลูกนี้เฟอร์เรอร์เฟอร์เรอร์เฟอร์เรอร์ยิงลูกนี้ไปติดนะครับติดเอมมากครับบล็อกไว้ทัน ลูกนี้ยัง ยังบุกไม่ขึ้นนะครับมาลูกนี้มาที่ควินควินควินขึ้นทางซ้ายควินมาแล้วครับลากมาทางซ้ายควินส่งขึ้นมาวงบุตรดีวงบุตรดีขึ้นมา วงบุตรดีใจเข้ามาลูกนี้โอ้โหกองหลังกัดมงออกไปได้ครับได้ฟรีคิกครับจรุนชัยได้ปั่นฟรีคิกโอ้โหลูกนี้ หลุดออกไปครับน่าเสียดายทีเดียว มีโอกาสจะยิงแต่ก็โอ้โห ลูกนี้ยิงข้ามคานออกไปเองครับ บอสโควิดขึ้นมาที่คอเอียมคอเอียม พงศอพงศอออกมาคอเอียมอีกครั้งหนึ่ง คอเอียมขึ้นทางขวา กลับมาที่เอ็มมาเอ็มมาโดนตัดอ้าวโต้กลับเร็วหรือเปล่าลูกนี้จรุนชัยมาช่วยไว้ทันครับ นาทีที่หกสิบครับ ผ่านช่วง ครึ่งทางของครึ่งหลังแล้วครับ ลูกนี้ ตัดได้จตุรพัฒน์เอาไงจตุรพัฒน์จ่ายขึ้นไปพงศอพงศอพงศอหลุด หลุดแล้วตบโอ้โหลูกนี้ผู้รักษาประตูออกมาเร็วเหลือเกินครับ พงศอไม่มีโอกาสได้ยิงเลยนะครับ ออกมาตัดบอลไว้ได้ครับ เดี๋ยวเราไปเพิ่มการครองบอลนิดนึงครับกดการครองบอลเพิ่มไปโอเค ครับ เอมมาเอมมามาที่จตุรพัฒน์ จตุรพัฒน์ เข้าไปเดินไกลโอ้ยลูกนี้อื้อหือนะครับกองหลังของยังช่วยกันได้ครับทางฝั่งของบาร์เซโลนา นาทีที่เจ็ดสิบสองครับขึ้นมาทางพงศอ เอมมาครับลูกนี้โอ้โห มาแล้วครับขอเอี่ยมขอเอี่ยมขอเอี่ยมเอาไงขอเอี่ยมยิงครับโอ้โหลูกนี้ไม่เหลือครับ สามศูนย์ แล้วนะครับควิน ควิน มาแล้วครับควิน ควินยังได้อยู่ควินยังได้อยู่เอาไงครับควิน ควินตบเข้าไปโอ้โหลูกนี้กองหลังสกัดออกมาได้ครับ เอาแล้วครับ เช็คล้ำหน้าไว้ได้ครับ นาทีที่แปดสิบครับได้ลูกเตะมุมโอ้โหครับวงบุตรดียิงลูกนี้เข้าไปแล้วครับโอ้โห ได้ลูกเตะมุมแล้ววงบุตรดียิงลูกนี้เข้าไปเลยครับหายไปเลยครับ สี่ประตูต่อศูนย์ครับ มาแล้วครับขึ้นมาบ้างบุกครับยังไม่ยอมจตุรพัฒน์จตุรพัฒน์มาพงศอพงศอกลับมาที่จตุรพัฒน์จตุรพัฒน์ จตุรพัฒน์หลีกหนีออกมายิงลูกนี้ไม่เหลือครับจตุรพัฒน์ครับโอ้โห ห้าประตูต่อศูนย์ครับ เอาละครับอีกห้านาทีสุดท้ายนะครับจะหมด เวลานะครับ สอยจี เอฟ ซี นำบาร์เซโลนาสปอร์ติ้งอยู่นะครับ ห้าประตูต่อศูนย์นะครับ ปั๊บนะครับเอมมาเอมมาขึ้นมาแล้ว มาที่จรุนชัยเอมมาอีกครั้งหนึ่ง พงศอพงศอสลัดได้ไหม พงศอหลุดโอ้โหลูกนี้ยิง โอ้นะครับ ก็เป็นอันว่า ทีมสอกิดิบ เอฟ ซี นะครับเอาชนะบาร์เซโลนาสปอร์ติ้งไปได้ห้าประตูต่อศูนย์นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับพอเราชนะเสร็จแล้วนะครับก็มันก็จะมีรางวัลให้นะครับ เดี๋ยวเราออกไปดูก่อนนะครับเนี่ยครับมันจะมีเดี๋ยวนะ เอ่อมันจะมีรางวัลให้เราก็กดรับตรงนี้นะครับ แต่ ตรงนี้นะครับตรงแผนที่ทางซ้ายมือจะมี เหมือนเราเป็นด่านที่หนึ่งด่านที่สองด่านที่สามไปเรื่อยๆนะครับจนถึงด่านที่แปดนะครับ แต่เมื่อผ่านด่านไปแต่ละด่านก็จะมีรางวัลให้แบบนี้นะครับ มีโอกาสเข้าฟรีได้สองครั้งนะครับ ถ้าเกิดเราแพ้เราก็สามารถที่จะเข้าใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ กดรับแล้วด่านต่อไปด่านที่สองก็จะมีสัญลักษณ์พรีเมียม คือเป็นถ้าชนะก็จะได้สัญลักษณ์พรีเมียมประมาณนี้ครับ เพื่อนๆลองไปเล่นดูครับ ถ้าชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อไม่พลาด นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับ อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ วันนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนครับ สวัสดีครับ